ะะเราต้องมารู้จักประวัติความเป็นมากันก่อนค่ะอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานาน แม้จะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นจากส่วนผสมของสมุนไพรแต่อาหารไทยในแต่ละภูมิภาคก็มีความแตกต่างกันเราจะไปที่ภาคแรกเลยนะคะภาคกลางภาคกลางเป็นภาคที่รดมสมบูรณ์ที่สุดพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านและที่สำคัญยังเป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลต่างๆ อาหารในภาคกลางมักจะใช้เครื่องปรุงแต่งกลิ่นและรสเช่นเครื่องเทศต่างๆใช้กะทิเป็นส่วนประกอบของอาหารหลากหลายชนิดซึ่งทำให้รสชาติของอาหารมีรสเค็มเผ็ดเปรีร้ยวหวานคลุกเคล้ากันไปตามชนิดต่างๆของอาหารและเมนูอาหารของภาคกลางคือแกงเขียวหวานผัดไทยกุ้งสดต้มยำกุ้ง และห่อหมกค่ะเราไปต่อกันที่ภาคเหนือค่ะภาคเหนือเป็นภูมิภาคที่อยู่ด้านบนสุดของประเทศไทยมีลักษณะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนอาหารในภาคเหนือส่วนใหญ่จะนิยมนำพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาติมาปรุงอาหารอาหารในภาคเหนือรสชาติจะไม่จัดไม่นิยมใส่น้ำตาลในอาหารความหวาน จะได้จากส่วนผสมของอาหารนั้นๆเช่นผักปลาและนิยมใช้ถั่วเน่าในการปรุงอาหารและเมนูอาหารของภาคเหนือขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยไก่ไส้อัว่วรับประทานคู่กับแคปหมูน้ำพริกหนุ่มและน้ำพริกอ่องค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะภาคใต้ พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ติดกับทะเลอาหารหลักของคนภาคใต้คืออาหารทะเลอาหารทะเลมักจะมีกลิ่นคาวโดยธรรมชาติของปลาหรืออาหารทะเลอื่นๆทําให้อาหารของคนภาคใต้ต้องใช้เครื่องเทศโดยเฉพาะเช่นขมิน้นขมิ้นเป็นสิ่งที่ช่วยในการดับกลิ่นคาวอาหารภาคใต้มักจะมีสีออกสีเหลืองอาหารภาคใต้จะไม่เน้นรสหวานจะเป็นรสจัด เค็มจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเครื่องปรุงเน้นที่กะปิเนื่องจากอาหารของคนภาคใต้มีรสจัดอาหารลหลายๆอย่างจึงมีผักรับประทานควบคู่กันไปเพื่อลดความเผ็ดร้อนลงค่ะและเมนูอาหารของภาคใต้แกงไตปลาขั่วกริ้งหมูและกุ้งผัดสตอค่ะและภาคสุดท้ายที่เราจะไปกันนะคะก็คือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานอาหารอีสานเป็นอาหารที่มีความเรียบง่ายเช่นเดียวกับวิถีชีวิตของคนอีสานในแต่ละมือ้อจะมีการปรุงอาหารง่ายๆเพียง2-3จานมีผักเป็นส่วนประกอบหลักเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่เป็นเนื้อปลาหรือเนื้อว,วัวอาหารพื้นบ้านอีสานส่วนใหญ่จะมีรสชาติออกไปทางรสจัดคือ เผ็ดเค็มและเปรี้ยวเครื่องปรุงสำคัญท,ที่แทบจะขาดไม่ได้เลยก็คือปลาร้าอาหารจะมีลักษณะแห้งข้นหรือมีน้ำขลุกคลิก,ลกและเมนูอาหารของภาคอีสานคือส้มตำลาบน้ำตกค่ะ